สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนข่าวห้องข่าวหมอลำค่ะวันนี้ค่ะแอดมินจะเอาข่าวเด็ดประเด็นร้อนเกี่ยวกับวงการหมอลำมาฝากมาตอนพี่น้องนะคะ ล่าสุดค่ะพี่น้องคะข่าวเกี่ยวกับพระเอกท็อปธนาชัยนะคะ หลังจากที่ทุกคนคาดหวังนะคะ เกี่ยวกับสังกัดนะคะที่ท็อปธนาชัยได้เข้าไปสังกัดเนาะซึ่งท็อปธนาชัยเองนะคะ ได้ประกาศอำลาจากวงระเบียบวาทศิลป์ซึ่งเป็นหมอลำที่มีมาตรฐาน แล้วก็เป็นหมอลำของศิลปินมหาชนนั่นเองนะคะ ท็อปธนาชัยนะคะก็ได้ประกาศลงจากหมอลำระเบียบวาทศิลป์อย่างเป็นทางการ จนข่าวต่อมานะคะท็อปธนาชัยนะคะ มีข่าวแว่วๆว่าจะไปสังกัดหมอลำดังทางจังหวัดอุดรธานีที่แฟนคลับคาดหวังนะคะ แต่ล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับการเข้าสังกัดวงหมอลำน้องใหม่ หมอลำเพลินนะคะ นั่นก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ซึ่งบริหารงานโดยเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะคะบอสโจยมนินนะคะ ก็ถือว่าเป็นหมอลำน้องใหม่อีกหนึ่งวงที่น่าจับตามองนะคะ สำหรับพระเอกท็อปธนาชัยนะคะ ก็เข้ามาบริหารในฐานะหนึ่งในผู้บริหารวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ควบคุมการแสดงทั้งหมดของวงสโลแกน ฟังเพลินดูเพลินสำหรับผู้ใดนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะคะ มองไม่ออกเนาะถ้านึกภาพไม่ออกก็แบบเดียวกันกับบอสเจมยอดไผ่นั่นแหละบอสโจไปเป็นวงใหญ่เฮียหน่อยไม่ได้เดินสายไปกับวง แต่การรับงานการงานดูแลหลังบ้านซอนุชเป็นคนดูแล หน้างานเดินสายกับวงคือท็อปธนาชัยดูแลทั้งหมด สมกับพ่อเอว่าถ้าท็อปจะออกจากพ่อไปพ่อบ่อยากให้ท็อปไปเป็นลูกน้องคนต่อไปให้เอิ้นบอสท็อปธนาชัย นั่นก็คือบอสท็อปธนาชัยนั่นเองนะคะ พี่น้องก็เป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานนั่นเองค่ะสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เข้ากลับมาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้องมาลุ้นด้วยกันนะคะ ผลงานการแสดงรูปแบบการดูแลงานโชว์ต่างๆ ของท็อปธนาชัยจะออกมาในลักษณะรูปแบบไหนนะคะ เพราะว่าก็ยังใหม่เช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงเวที production ต่างๆนะคะ ก็ มีความเป็นน้องใหม่นะคะ น่าติดตามนะคะสำหรับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ก็มีกำหนดเปิดฤดูกาลนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะสำหรับพี่น้องท่านใดนะคะ อยู่ใกล้นะคะ สามารถไปให้กำลังใจได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหมอลำน้องใหม่เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าน่าติดตามเลยทีเดียวเนาะเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะพี่น้องคะท่านที่เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจส่งพลังบวกให้กันได้นะคะ
จะรับอบลงสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ท็อปครับ ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี สาวหน่อยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องเอฟ
นี่ฮะ
ซี สาวน้อย
ผู้นำทีมงานวงสอง
ฮะ
มันเปิดเพลงท็อปไลน์มันเข้ากล้องได้หรือเปล่า เอาเหรอ
ยังครับยัง
อ่ะ ผู้นำทีมงานวงสอง
อืม เบ้ย
ก็มาดูลูกทีมซ้อม
ครับผม
เป็นไงฮะเห็นครั้งแรก
ก็
อืม
คือสุดยอดอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าครูก็มืออาชีพครูชาติก็มืออาชีพ
บูชาอืม
ครับผม
น้องๆก็มืออาชีพอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เพราะเขาซ้อมก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อืม
อืม ใช่ไหม
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี สาวหน่อยเด้อครับ
อืม
ติดตามบักลาท็อปธนาชัยน้ำแน่ครับผม
ครับผม เอาเรา พอไปเห็นตัวจริงแล้วเราโอ้ผู้รอได้พี่น้องโอ้แม่ยกโอ้เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวเลยแม่ยก
ฮะ ไม่ยกเตรียมเตรียมอะไรนะ
เตรียมเตรียมตัวเตรียม
ใบนาใบนาสั่น
<laughs> ว้าพี่น้อง คือ
อ่า
โอ้ยขนลุกเลยผมผมเบิ่งอ่ะดูบอสไลฟ์สดอยู่
ครับ
ผมก็ดูด้านนอกอยู่ก็ ตอนนี้เรายังไม่พูดอะไรดีกว่าให้ดูรอรอชมผลงานดีกว่าเนาะ
ใช่ครับต้องชมต้องชมครับต้อง
รอ
เราเรา
ชม
ชมก่อน
เอาผลงานให้ดูดีกว่าเนาะเพราะ
ใช่
ครับเฮีย
ว่าพูดว่าไม่รู้จะพูดไปในแนวไหนดีอืมเออดี
พูดน้อยต่อยหนักคือท็อปธนาชัยครับ
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้ได้ครับอันนี้ได้
พูดน้อยต่อยหนักใช่ไหมอืม
พูดน้อยต่อยหนัก
เนี่ยครับผมขอถาม
ได้ครับ
เหมือนบอสได้ไหม
ถามว่า
ได้ข่าวว่าเฮียบอกเหมือนจะมีอีก สามสี่ตัวท็อปเลยเหรอ <laughs> แอบครับแอบแอบ
กดดันเฮียอีกแล้ว
เอาช่องใหญ่ก็อยากรู้นะ
ไอ้นะครับรอติดตามนะครับรอติดตามเพราะว่าเราอยากจะให้ลำเรื่องมัน
เหมือน <laughs> นี่ครับนะ
เข้มข้น
ใช้คำเออเข้มข้น
ครับผม
มาฉะนั้นทุกตัวละครจะต้อง ใช้คำว่าเราใช้ inner นะใช้การแสดงให้มันแบบถึงถึงถึงแก่นจริงๆรอติดตามเลย
ครับ
ถึงพริกถึงขิงในเรื่องของการแสดง
ฮะกับอืมถึงพริกถึงขิงใช่
ไม่ใช่แค่ว่าเป็นหมอลำเฉยๆ
อืม
ครับ
แต่เป็นหมอลำแบบเอาตรงคือเล่นละครได้
เพราะคน อ่า
เล่นละครทีวีเล่นภาพยนตร์ได้
อืมเพราะคนที่คุมก็คือเขา
เราจะมาในรูปแบบ
แล้ว
สมมุติบาทเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เราจะมาในรูปแบบใหม่นะครับเราจะมาในรูปแบบใหม่
เออ
โอ้ยพี่น้องโอ้ยพอปวดพวกผมม่วงแกงเขาคอยยิ่งยานนะ
ไอ้นะ
ได้ข่าวว่า แอบถามนะครับ
ไอ้นะ
จากร้ายจะมาเป็นพระเอกจริงเหรอครับเนี่ย หรือไม่บอกอีกแล้ว
มัน
ผมว่าบทมันมันต้องดูมันใช้คำว่าไงนะ เดาไม่ถูกแน่นอน
เราไม่ถูก
เออเดาไม่ถูกจริงเดาไม่ถูกแน่นอนเดาไม่ถูกแน่นอน
ไม่บอก พี่น้องครับผมหลอกถามว่าใดได้พี่น้อง
เออเดาไม่ถูกแต่ว่า
ครับผม
ทุกตัวที่วางไว้เด่นทุกตัวเนาะ ถ้าเกิดเขาตั้งใจและทำถึงเด่นทุกตัวแต่ถ้าเกิดทำไม่ถึงเราไม่ให้ขึ้นแน่นอน คำนี้ดีกว่าจริง
โอ้ เด็กๆฟังไว้
แต่ลำเพลินโชว์ของเรา ในการแสดงช่วงลำเรื่องนะครับ
อืม อ่า
ในการแสดงช่วงลำเรื่องคุณจะได้เห็นบรรยากาศของทั้งลำเรื่อง
ครับ
อืม
ทั้งละครเวที
อ่า
ปาด
ทั้งภาพยนตร์ทั้งละครทีวีอะไรประมาณนี้
เอ
ป
อ
ไม่อยาก spoil หรอกแต่
าด
แม่กระโปย
ว่า ทุกซีนคือใช้อารมณ์
เดี๋ยวก่อนเรามาจำกัดความคำว่าลำเพลินเราก่อน
ครับอ่ะ
ลำเพลินในในความคิดของผู้บริหารทั้งหมดเลยเนาะที่จำกัดความมาแล้วมันคือ อะไรนะฮะ
ฟังแล้วเพลิน
เออฟังแล้วเพลินอ่า
ชมแล้วเพลิน
อ่า
ลำไปแล้วก็แบบคือคือทุกอย่างมันต้องเพลิน
เออ มันดูแล้วเพลินนะ
มันต้องเพลิน
ดูแล้วเพลินนะฮะทุกอย่างดูแล้วเพลินคำว่าเพลินอันนี้คือดูแล้วเพลินเพลิดเพลิน
ดูแล้วเพลิน
ครับผม
เจริญใจนะคำนั้นเลยนะฮะฝากทุกคน
ใช่ครับ
ไปขยายความคำนี้ให้ชัดให้ชัดเดี๋ยวเวลาดูจะได้ไม่งงเนาะ
ใช่ครับ
จะได้ดูว่าอ้าวมันลำเพลินแล้วนู่นไม่ใช่ ลำเพลินเราคือดูแล้วเพลิดเพลินนะฮะอ่า
ครับผม
จองโรงแรมห้าดาว
อืมน่าสนใจจัง
แล้วมันจะครบกลมกล่อมแน่นอนและนี่ไอ้ก้อนลำเพลินเนี่ยทำถึงแน่นอนและเป็นลำอันนี้ใช้ลำเพลินเลี่ยมเพชร
วู
ปีนี้
้
เพราะว่าครูครูทำชุด
ครับ
บอกเลยว่าลำเพลินของนี้ต้องเป็นลำเพลินเลี่ยมเพชร
ครับ
และตอนนี้มีเสียงกระซิบมาฮะอันนี้เมาส์เพื่อนหน่อย
ครับ
ตอนนี้ขอใครจากวงหนึ่งมาก็ไม่ให้แล้ว สักคนก็ไม่ให้แม้แต่แดนเซอร์